ดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้พาน้องสร้อยเพชรเดินเล่นในหมู่บ้านหนองบัวนะคะ วันนี้ พาน้องเดินเล่นนะคะ กับน้องเหมยนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะคะ วันนี้เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ว่าน้องสร้อยเพชรของเรานะคะ จะพาชมหมู่บ้านกันนะคะ วันนี้ตามไปกันเลยนะคะ ก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะคะ วันนี้ออกเดินเล่นยามเย็นนะคะ มากันแล้วนะคะ <laughs> สาวๆของเรานะคะ วันนี้เหนื่อยนะคะ วันนี้เดินออกกำลังกายไกลเลยนะคะ <laughs> จะแวะกินดอกไม้เขานะคะ ไปแล้วนะคะ โอ้ดูท้องนะ วันนี้ได้ออกกำลังกายเดินไกลเลยนะคะ ก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะคะ บรรยากาศสวยมากๆเลยนะคะวันนี้ ไปแล้วนะคะ วันนี้น้องสร้อยเพชรก็ไปแล้วนะ เดินไปแล้วนะคะ เดินเล่นนะ <laughs> คนสวยทานอะไรเนาะตรงนี้เนาะ เถาวัลย์หรือเปล่านะคะ รวงทานเถาวัลย์นะคะ โอ้ น่าจะอร่อยนะคะ ตรงนี้ รวงใหญ่เลยนะคะ โอ้อร่อยมากเลยนะคะ โอ้โหพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ สวยมากเลยนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ วันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ บรรยากาศนะคะ โอ้เล็มหญ้าไปเรื่อยเลยนะคะ ทานได้ตลอดนะ ทานนะคะ ทานไม่หยุดเลยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ อือฮึโอ้โหโดนน้ำนะคะสร้อยเพชร ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพาน้องเดินเล่นนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพังสร้อยเพชร family ของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ เดินเล็มหญ้านะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปนะคะ ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ